เอเมน เอเมน ถ้าคุณเห็นคุณค่าของชีวิตพระคุณกระทำที่พระเยซูให้กับคุณคุณจะต้องดิ้นรนตลอดเวลาในความท้าทายของคริสตจักรในการที่ต้องการนำพาคุณเข้าสู่จุดเปลี่ยนของชีวิตการเรียนรู้พระคำของพระเจ้า ไม่ใช่เพียงแค่ว่าให้คุณทำกิจกรรมทางศาสนาแต่นั่นคือการตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระเจ้านั่นคือการใช้ชีวิตที่ตรงเป้าหมายของพระเจ้า เรียกว่าตรงเป๊ะเลยทีเดียว แล้วว่าชีวิตของเราไม่ใช่เป็นแค่เพียงผู้มารับพระพรของพระเจ้ารับชีวิตใหม่รับพระพรของพระเจ้าเว้อเว้อเว้อ แต่ออกไปแล้วชีวิตว่างเปล่าเหมือนเดิมไร้เป้าหมายเหมือนเดิมไม่เลย ไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่คริสตจักรของพระเจ้าแห่งนี้ ได้รับผิดชอบต่อพระมหาบัญชาของพระเจ้าจะช่วยพี่น้องทุกประการเท่าที่จะช่วยได้ดังนั้น มันไม่ใช่ ให้แค่พี่น้องได้ตอบสนองต่อเป้าหมายของคริสตจักรในการที่จะเรียนพระคำไม่เลย แต่เพื่อจะตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระเจ้า ในจะจะเปลี่ยนนิสัยของเราเปลี่ยนตัวของเราให้มีไม่เพียงแค่ชีวิตเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนความสามารถของเราจะเพิ่มพูนศักยภาพของเราก็จะเพิ่มพูนและการที่เราจะเป็นคนแห่งพระพรของพระเจ้าเราจะไม่ไม่ว่างเปล่าเราจะสามารถที่จะทำได้พี่น้องที่รักครับ ดังนั้น ข้างนอกข้างนอก ข้างนอกของงานเลี้ยง ในที่นั่นในข้อยี่สิบแปดบอกจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันในเวลาพวกท่านเห็นอับราฮัมอิสอัคและบรรดาผู้ชนะ ข้างนอก ข้างนอกมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ถ้าคุณไม่ได้มีชีวิตตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระเจ้าคุณไม่ได้นำชีวิตของตัวเองเข้ามาสู่จุดเปลี่ยน แม้คุณจะรอดแต่ผมมั่นใจว่าคุณรอดแน่นอนเมื่อคุณดูในพระคุณการไถ่ของพระเจ้า แต่คุณจะรอดอย่างว่างเปล่า และคุณทนได้หรือ ขณะที่คุณอยู่ในงานเลี้ยงขององค์พระเจ้าเออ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 แต่ข้างนอกของงานเลี้ยงเสียงร้องไห้ คิดถึงทำไมไม่บอกจูทำไมไม่บอกฉัน โอ้ยผู้ปกครองน้ำบอลและเจ้าน้ำบอลทำไมไม่บอกน้อง เสียงของญาติเราเสียงของพ่อแม่เราญาติพี่น้องเราร้องไห้ขบเคี้ยวแก้วฟันอยู่ข้างนอก เราทนได้เหรอ แต่ถ้าคุณทนได้คุณก็เห็นแก่ตัวเต็มทน เห็นแก่ตัวเต็มทน และผมคิดว่าบนสวรรค์ ไม่ไม่น่าจะเหมาะกับเรานะ ถ้าเราคิดแบบนั้นเราน่าจะไปอยู่ตรงนั้นด้วยเช่นกัน เจ็บใจเหลือเกินอยู่ว่าเกี่ยวเอาเกี่ยวมาตั้งหลายปีแต่มาอยู่ที่นี่ มันควรจะไปอยู่ที่นั่น แต่พี่น้องที่รักครับพระคุณของพระเจ้ามีมากพอเราจะเห็นแก่ตัวอีกต่อไปรับพระคุณของพระเจ้าให้เราเป็นพระคุณเป็นพระพรของพระเจ้าในให้คนได้เห็นพระพรของพระเจ้าดังนั้นอย่ากลัวในการจะนำชีวิตเข้าสู่พระพรของพระเจ้าในการที่จะให้เป็นภาชนะแห่งพระพรของพระเจ้าเอเมนดังนั้นในชีวิตของคุณในวันนี้ไม่ว่าคุณจะแบกปมเคืองไว้เต็มแอกของคุณไม่ว่าคุณจะมีปมด้อยอยู่เต็มตัวของคุณไม่ว่าจะในสภาพไหนพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ตรัสแก่เราทั้งหลายไว้ว่าบรรดาผู้คนที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักดังนั้นพี่น้องที่รักครับผ่านทางพระกายผ่านทางพระเยซูเป็นประตูแห่งพระคุณของพระเจ้าที่เปิดออกสำหรับเรา Radical Grace ในการที่เปิดออกแล้วพระคุณพิเศษที่เปิดออกแล้วสำหรับเราทั้งหลายอย่ากลัวอีกต่อไปมหาสนิทแห่งพระคุณของพระเจ้าที่เราทั้งหลายได้รับอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นมหาสนิทนำมาซึ่งการให้ชีวิตและรักษาชีวิตและจิตวิญญาณของเราทั้งหลายให้เราใช้เวลานี้ในการอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกัน ให้เรานึกถึง พระคุณแห่งการไถ่ของพระเจ้า ที่มีต่อชีวิตของเรา พระบิดาเจ้า พระบิดาเจ้า ขออวยพระพรคนของพระเจ้าที่นี่ ญาติมิตร เพื่อนในครอบครัวแบปติสต์ อันติโอเกียแห่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพร ขอพระเจ้าให้การเรียกร้องของพระองค์และคำของพระองค์นำมาซึ่งการตัดสินใจเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของคนในที่นี้ ที่จะพึ่งอาศัยในพระคุณการไถ่ของพระเจ้าที่จะพึ่งอาศัยในพระคุณและการสร้างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระคำของพระเจ้านำชีวิตของเขาเข้ามาสู่กระบวนการของคริสตจักรในการจะปรับเปลี่ยนและยกระดับของชีวิตการเป็นคริสเตียนไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้รับพระพรแต่จะเป็นผู้มีพระพรของพระเจ้าและเป็นภาชนะแห่งพระพรของพระเจ้าเสมอ พระองค์ทูลขอพระองค์เจ้าที่จะช่วยและอวยพระพร ในพระนามของพระองค์ มีพี่น้องท่านใดที่ประสงค์ต้องการจะให้อธิษฐานเผื่อเป็นพิเศษไหมครับ มีไหมครับ หรือมีใครปรารถนาที่จะรับเชื่อในพระเยซูคริสต์ มีไหมครับ เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับขอพระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเรามากมายยิ่งขึ้น